รัสเซียกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ให้กับเวทีการเมืองและความมั่นคงระดับโลก เมื่อมีการเปิดเผยถึงขีปนาวุธรุ่นล่าสุดที่ถูกตั้งชื่อว่า Oreshnik ซึ่งถือเป็นโครงการลับระดับสูงที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวในวงจำกัด ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธธรรมดา แต่ถูกยกย่องว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีด้านการทหาร เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุทุกระบบป้องกันทางอากาศที่มีอยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นปาทริออตของสหรัฐอเมริกาหรือระบบสกัดกั้นชั้นยอดอย่าง ที เอช เอ เอ ดี สิ่งที่ทำให้ Oreshnik แตกต่างออกไปคือความเร็วที่สูงทะลุระดับแมทเก้าพร้อมด้วยระบบหลบหลีกขั้นสูงที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์คำนวณเส้นทาง ทำให้โอกาสในการถูกสกัดกั้นแทบจะเป็นศูนย์ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัวพร้อมกัน เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล การปรากฏตัวของ Oreshnik ไม่ได้มาเพียงเพื่อโชว์เทคโนโลยี แต่มีการตีความว่าเป็นการส่งสารเชิงการเมืองโดยตรงจากเครมลินไปยังวอชิงตัน โดยเฉพาะต่อบุคคลที่กำลังกลับมาอยู่ในกระแสการเมืองโลกอย่างโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ยังคงมีโอกาสหวนคืนสู่ทำเนียบขาวในอนาคต หากทรัมป์กลับมามีอำนาจอีกครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ก็อาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมรัสเซียจึงเลือกที่จะเปิดตัวขีปนาวุธใหม่นี้ในช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายกำลังจับตามองสถานการณ์การเมืองของสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิด พลโทสมชายวิรุฬหผลนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงได้อธิบายว่าการที่รัสเซียเลือกเผยข้อมูลของ Oreshnik ถือเป็นการวางเกมเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ เพราะมันไม่ใช่เพียงการพัฒนาอาวุธป้องกันประเทศ แต่เป็นการยกระดับไปสู่การข่มขู่เชิงรุก ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกโปรโมทว่าเป็น game changer ของสนามรบโลก และเป้าหมายสำคัญคือการทำให้สหรัฐอเมริกาต้องคิดทบทวนทุกครั้งก่อนตัดสินใจเผชิญหน้ากับรัสเซีย การแสดงออกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับมอสโก เพราะในอดีตรัสเซียก็เคยใช้วิธีการแสดงศักยภาพทางทหารเพื่อสร้างแรงกดดันมาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างออกไปตรงที่ Oreshnik แทบจะทำให้ระบบป้องกันที่เคยเชื่อว่าทรงพลังกลายเป็นสิ่งล้าสมัย สิ่งที่น่ากังวลคือขีปนาวุธ Oreshnik อาจถูกติดตั้งในเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซีย ซึ่งทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตรวจจับหรือรับมือได้ เพราะการโจมตีสามารถเริ่มต้นจากใต้ทะเลลึกและพุ่งตรงไปยังเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นั่นหมายความว่าหากเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจริง อาวุธชนิดนี้จะทำให้สมดุลทางทหารเปลี่ยนไปทันที และจะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรตะวันตก ในอีกด้านหนึ่งการเมืองของสหรัฐอเมริกาเองก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความขัดแย้งภายใน ทรัมป์ยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงและมีกระแสสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก หากเขากลับมามีอำนาจจริงเขาอาจตัดสินใจใช้นโยบายแข็งกร้าวมากกว่าเดิม ทั้งในด้านการทูตเศรษฐกิจและความมั่นคงเพื่อแสดงพลังในการต่อกรกับรัสเซีย นั่นอาจทำให้โลกก้าวเข้าสู่บรรยากาศของสงครามเย็นรอบใหม่ ที่ทั้งสองฝ่ายต่างแข่งขันกันสะสมอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธรุ่นใหม่เพื่อสร้างสมดุลแห่งความกลัว คำเตือนที่สำคัญจากพลโทสมชายคือ ขีปนาวุธ Oreshnik ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธที่มีพลังทำลายสูง แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองที่รัสเซียใช้ในการต่อรองและกดดันคู่แข่ง มันสะท้อนให้เห็นว่ามอสโกพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกการท้าทาย และไม่ลังเลที่จะใช้เทคโนโลยีทางการทหารเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระดับโลก สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปคือปฏิกิริยาของทรัมป์และรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ว่าจะตอบสนองต่อการท้าทายนี้อย่างไร หากเลือกที่จะตอบโต้แบบแข็งกร้าว ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจอาจบานปลายไปสู่สถานการณ์ที่ควบคุมได้ยาก และอาจทำให้โลกทั้งโลกต้องเผชิญกับความเสี่ยงครั้งใหม่ที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่